ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ลุคที่2นะครับนี่คือลุคที่2ผมครับแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนกางเกงนะครับผมแต่ของปิงนี่ลุค2กำลังถ่ายอยู่ นี่กำลังถ่ายอยู่เลยลุคนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนถ่ายแบบ ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยแบบว่าเป็นแต่งน้อยๆแต่ น่ารักดูแบบธรรมชาติ ว่าดูกลมกลืนกับ product มากครับ
แต่นี้เหมือนจะถ่ายกับ product ทั้ง10สูตร
ใช่ครับ นี่10สูตรเลย
10สูตร10สีเลยก็คือต้อง
ก็คือปิงนี่คือ คิดไม่ออกตั้งแต่3สูตรแรก <laughs>
ก็คือหมดท่าแล้ว
หมดท่าแล้วนะ
เมื่อกี้บ่นไปอยู่ว่า ไม่รู้จะคิดท่าอะไรแล้ว
ใช่ยังต้องหาประสบการณ์อีกเยอะครับก็มั่วๆ <laughs> มั่วๆเหมือนกัน
รอดูเลยว่า
ครับผมใช่ฝากติดตามผมกับปิงด้วยนะครับ
เนี่ยยิ้มเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง โพส
ฮะ
ท่าประมาณร้อยท่าได้เมื่อกี้
ร้อยเลยเหรอ
ร้อย
คิดไม่ออกก็วนๆอยู่ <laughs> ใช่ก็
โพสวนๆไป
พยายามแบบคิดแบบเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรอย่างงี้
แต่ว่ารูปออกมาน่ารัก พี่มีนแอบแซวว่าปิงคือ คิดท่าไม่ออกเหรอ
เออคิดท่าไม่ออกจริง คิดท่าไม่ออก ไหนพี่มีน ไหน
เขาเปลี่ยนชุดอยู่
เอ้าวันนี้เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งแล้วเหรอ
ใช่ลุคที่ 4แล้วนะ
อ๋อ
ลุคที่4แล้ว
ตลกแล้ว
อ้าว
ตลกแล้ว ตลกแล้ว กินชาไข่มุก